นี่เป็นตาชังเถอะเด้ นั่งถ่ากงกอยู่ ต้องได้ฮักเอาบ้องมันพี่น้องเว้ยสั่นละมันควางกระตา อ่อนอ่อน สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน หลังจากมาฮอดหน้าแล้วก็ เศร้าเมื่อยแล้วก็ สิไปเข้าป่าหน่อไม้พี่น้องโป้ น้ำ น้ำมันล้นจากไห่ที่เข้านี่เข้ากำลังเริ่มเรือง ล้นจากไห่นี่ลงมาตัวนี้ นี่อ้าอ้าเห็นบ่พี่น้อง น้ำล้นคัน ฝนตกหนักเมื่อเช้านี่ ป่ะ หูคันหน้าอยากขาดเลย ไปเบิ่งไปส้มนำกันว่าหน่อไม้ไร่สิมี พอได้อยู่บ่พอมีอยู่บ่หลังจากบ่ได้เข้าป่าเฮิงเฮิง มื้อนี้ใครแน่ ป่าซีหมอกไปหาผู้สาวไปหาผู้สาวเทียงแถวนั่นล่ะ ก็เลยเอิ้นหาเพิ่นเพิ่นได้ยินเสียงเอิ้นเพิ่นก็เลยแล่นมา มาผู้เดียวเลยย่านซีหมอกมานำเลยใครแน่ โอ้เสียงน้ำไหลอุกอุก ป๊อดก่อนสิเข้าป่าหน่อไม้ หลังจากที่ว่าคอยว่าว่าคันพายมันขาดวังหันแม่นบ่ ยามน้ำท่วมเข้าตอนดำเข้าใหม่ๆน้ำท่วมใต้เบิดนี่นี่มันโป่งใหม่ บัดยามนี่เพราะว่าคันพายขาด คันพายขาดแล้วก็มาสุดก่อนก็ยังปกติมาบัดนี้เป็นห่วยเบิดแล้วพี่น้องฮู้ กกเข่าไหลลงห่วยเบิดบังนะฮู้ ไป ไปเข้าป่าหน่อไม้พามาเบิ่งก่อน โอ้แม่เจ้า ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ ตุ๊ หอยจูบคือสิบ่มีแล้วบัดนี้พี่น้อง แต่บิดอันนี้ตอนคั้นบ่ทันได้ขาด หอยจะลายหนองนี่เนาะ มันขาดไปน้ำน้ำเบิดเลยโห โห มาสุดก่อนเนี่ยบ่ทันได้ถล่มไปเบิดแบบนี้นะ มาบัดนี้มาสังเกต บ่อนที่คอยเก็บผักขะแยงลายๆเป็นป่าอยู่ฮะ น้ำเอาไปเบิดเลยพี่น้อง กกเข่าเจือนไปน้ำน้ำเบิดผู้ ผักอะไรพลาดผู้แห้งอยู่ต้อง ปรู ปูน้อย พลาดโทรศัพท์ตกลงน้ำพอแห้ง ป้า คอบักกะแยง เบิ่งพี่น้องผักขะแยง มาพอดีสิมาเด็ดเอาน้ำน้ำผัดมัน เหลือแต่เงาผักขะแยงอันนี้เรือส่วนน้อยที่มันไปหาลายแหง มาสุดก่อนยังบ่ทันถึงขนาดนี้ มาคราวนี้โอ้ตุ ยินแต่พ่อเพิ่นว่าว่า มันเจือนก็เข่าเจือนเป็นโศกเป็นเฮวเข้าไปเบิด ก็เข่ากำลังงามๆเจือนไปน้ำน้ำเบิด ว้าวกระปูลายแหง ผู้ผู้ตัวนั้นแล่นลงน้ำน้ำพี่พี่น้องตัวนี้ อยู่เที่ยงกะหลายๆพ่อเพิ่นเก็บเอา ผู้เช้านี่ นี่กระปู ในนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดต้อนเฮ็ดโต่ง ปลาก็น่าจะลงน้ำแหละ หลังจากเฮ็ดไรอ้อยดินมันคุ้นเดี๋ยวนี้ มันเสาะลงจนฮอดดินเก่ามันบัดนี้ ดินเก่ามันได้ขี้ตม ดำๆตะกี้ นี่พี่น้องกระปู ก็ทำไมไล่เนี่ยคันอันนี้ ของพ่ออันนี้อันเดียวนึงบ่เอาดอกพี่น้องเลย น้ำไหม้ปีนี้มันบ่ค่อยมีหั่นล่ะ บ่หลายบ่หลายคือปีที่แล้ว ว้ายสะอ่อนแต่กระปูหลายคักได้พี่น้องปูนาข่อยนะ นี่ไปทางใดก็พ่อ แม่นอยู่ไทยนี่ขายได้เลยนี่ก็จะไปเฮ็ดปูนาดองน่ะเนาะ แหนงก็เอา เอาไปแกง แหนงแบบนี้แหละแกงแซ่บพี่น้องเอ้ย อ่อนแท้ๆได้เนี่ย เดือนเดือนเศษเศษแล้วบ่ได้เข้าป่า นี่ป้า ยังปอกเอาบองมันแม่นว่าอ่อน ยอดมันบ่ค่อยมีปีนี้ ต้องได้ฮักเอาบ้องมันพี่น้องเอ้ยสั้นละมันควางกระตา อ่อนอ่อน เมื่อฮอดเที่ยงเดียวสิปอกไว้เนาะ ซุมข่อยว่าได้กินแกงดูได้ เฮิงๆกินเท่าหนึ่ง อันนี้เอามือปอก มาปอกอยู่เที่ยง คายมันลายทำไมลายป้าบ้องมันหักอ่อนอ่อน ซ้ำนี่แหละดีค่ะ ส่วนโตแบบนี้แบบนี้ก็สิเอาไปต้มพี่น้อง มันจะหอมด้วยหน่อไม้ไหลเวลาเราเอาไปต้ม ยามนี่ก็สิอันแมงคามพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้กินจักเถื่อเพอบ่มีคนหา แมงคามที่มันอยู่ตามกกอีหุ่มป่านะ บ่ทันได้กินขั่วจักเถื่อปีนี้ ปกติแต่ละปีก็กินเถื่อหนึ่งสองเถื่อต่อปีนี่แหละ ยามนี่แหละมันมี เวลาอยู่เฮือนก็เปิดไพ่กลางคืนนอกเฮือนนะ ตื่นเช้ามาเห็นแต่แบบว่ามันมาตอมดอกไผ่แล้วมันตกไว้ตัวหนึ่งสองตัว แต่มันโบราณเขาก็เลยบ่ได้เอา ไปกันต่อพี่น้อง บ่ได้หาไก่ดอกเนาะ หาไก่มันกับบ่ค่อยมีพี่น้องหาแต่ สี่หากอแถวที่เขาเคยหาเท่านั้นกับพ่อ ได้สำใดก็ทำนั่นนี่ ปะ ใครแหน่บักสีหมอกมานำมัน หน่อไม้บ่ลายปีนี้ อันนี้น้อยก็ได้ซับพี่น้องเลย แต่เก่าเลือกเอาแต่งานงามๆ ดอกดินก็มีหันบ่ลายทุกคน นี่เป็นตาชังเถอะเด้ นั่งถ่าคกหมกอยู่ ดอกห้วย หายอดนะยากทุกคนเลย ปีนี้มันบ่มีอีหลีรอทำไม เอาแหนงนี่ล่ะ แหนงก็ยังบ่ค่อยมีล่ะ แม่สิเข้าป่าหน่อไม้มิวกี้ก็ บ่อยากให้มาได้แบบนี้พี่น้องอยากมานำซ้ำอีก บ่อยากให้แม่มายันยุงคบแม่ยันยุงคบแม่ ยันเพิ่งตอดแม่เบิ่งมิวกี้เว้า ยันแม่เว้ายุงลายยุงคือแม่เพิ่งนี่ แล้วก็ ยันเพิ่งตอดแม่ว่าซ่าน แม่เว้าเพิ่งบ่มีเพิ่นว่ายันยุงคบแม่อีก บ่ค่อยมีพี่น้องหน่อไม้ พอได้แกงก็สิเมื่อแล้วแหละบัดนี้นะ เลาะเมื่อก่อน เข่ากำลังเรืองใบไหลทุกคน ส่วนตัวนี้จะเป็นเข่ากลาง เข่าดอกำลังเรือง เข่ากลางกำลังตั้งท้องเนาะ นี่สิเป็นส่วนที่ดำเนาะ ส่วน โตที่ยอดนะ บ่เห็นฮอดกกเข่ามีแต่หญ้า เขาบ่มีตัวดำนี่แล้วปีนี้ แต่ว่ามันจักมันเป็นอันใด มันบ่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใดข้าวดอเห็นบ่ มัน ห่วงหนึ่งน่ะมันจะมีตัวรีบตัวแมงหลายหลาย อันนี้สิเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่พ่อเพิ่นซื้อนำมัน เขาเจ้า ขายแหละ คิดว่าเป็นข้าวกลาง เขาว่าข้าวกลางข้าวกลางมันเอามาใส่มันเป็นข้าวดอเห็นน่าจังใส่หน้าแถวลุบนี่ ที่จริงเราบ่ได้ใส่ได้แถวร่องน้ำนี่ข้าวอันนี้ แต่อันนี้ก็เจ้าว่าข้าวกลางพอพอมาใส่เพิ่นว่าเป็นข้าวดอ มันก็เลยเหลืองใกล้จะสุกไปเลยทุกคน ประมาณนี้ พวงน้อยๆ พวงบ่ได้ดกได้หยังดอกทุกคน ขนาดบอนงามเลยนี่ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนอันนี้น่ะเหรอ เขาบอกปล่อยงัวมากินนี่ เขายอดได้นี่พี่น้อง หญ้าหุ่มมันลาย บ่ได้เกี่ยวดอก บนยอดเข้าได้นี่นะแต่หญ้านี่นะ มาหักกอหน่อไม้ในนี่ตื่ม หน่อไม้กอเดียวอยู่คันนานพี่น้อง หักไปตื่มกัน ตัวนี้มันขึ้นเป็นไม้อะ โอเคพี่น้องฮะคอโตยื้อเอาแหนงอ่อนๆมันไล่อยู่ทางเทิง มาหอดเที่ยงแล้วพี่น้องขยงน้อยเอง เด้หน่อไม้ก็ บ่ค่อยมี บ่มีเลยแหละ อันนี้แหนง บ่ได้มีแป้น นี่เด้ ว่าสิได้หลายเติบหาแบ่งต้มน้ำก็สิได้ปอกแกงเบิดแล้วนี่พี่น้อง ปอกแล้วมันก็บ่ได้หลายปานใดเอาไว้แต่แม่เว้ยต้มบ่ยากบ่ แม่เพิ่นบ่อยาก พอได้แกงพี่น้อง คิดว่าสิได้หลายๆพอได้ต้มน้ำแหน่ แม่เพิ่นใส่เพิ่นหาแหนงน้อยแกงแน่พวก เดี๋ยวสิปอกไว้เนาะเอาเมื่อมันจังบ่หนัก เดี๋ยวสิหาเอาหมักบวบเฮ็ดอยู่หมักบวบน้อย บ่ไว้ใส่แกงมื้อใหม่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจังสิแกง ยังบ่ได้เอาซ้ำนี่นาง มันได้ดอกไม้ฝนตกใส่มันมันอันนี้เบิด เอ็นมันหมูบลงมาหา เล็มหมักบวบน้อย ไปใส่แกงหน่อไม้ไปไว้ใส่แกงหน่อไม้ หมุดแดงหลายแดงดินหลาย หมักบวบมันก็เครือมันโตบ่ทันได้ดอกก็มีเนาะโตที่หมากแล้วก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง สามสี่หน่วย เฮ็ดอันนี้ก็บ่หลาย ก็ประมาณนี้โอเคพี่น้องเอ้ยขอโตปอกหน่อไม้ก่อนเนาะ พบพรคลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกผู้ทุกคน สำหรับการหาหน่อไม้ก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เอาแหนงนี่ยังบ่ได้จักดีไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มิวกี้กำลังนอนอยู่เนาะ